สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version Classic ใน Sea Server ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำข้อมูลการอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับในเวอร์ชัน Classic ของเซิร์ฟเวอร์จีนกันนะครับ การอัปเดตเล็กๆน้อยๆนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับลำดับแรกนะครับก็จะเป็นการปรับปรุงเรื่องระยะเวลาการเกิดของ MVP นั่นเองนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันคลาสสิกของเซิร์ฟเวอร์จีนนั้นนะครับ การปรับระยะเวลาการเกิดของ MVP นั้นนะครับ จะลดลงเหลือ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ในส่วนของผู้เล่น sea นะครับที่เล่นในเวอร์ชันคลาสสิกอยู่นะครับ ก็ให้รอติดตามรายละเอียดนะครับ การอัปเดตนะครับ จากการประกาศของเซิร์ฟเวอร์ละกันนะครับสำหรับในเรื่องของการปรับลดระยะเวลาการเกิดของ MVP นะครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ